อันตัวข้าพเจ้านี้มีนามว่า นางสาวหทัยชนกปฏิสนธิ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าข้ามสามัคคี กลุ่มโรงเรียนคลองรานพัฒนา ในวันนี้ได้รับมอบหมายจากทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 ให้มานำเสนอ แนวทางการจัดการเรียนการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ตัวชี้วัดป 3/1 การเขียนสะกดคำและบอกความหมาย ในการสอนการเขียนสะกดคำนั้น สิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องมีความรู้พื้นฐานก็คือ 1. พยัญชนะต้น 2. สระ 3. ตัวสะกด และในบางคำอาจจะมีตัวการันเข้ามาเกี่ยวข้อง ในการสอนเน้นย้ำซ้ำทวนจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความคล่องความชำนาญ พัฒนามาสู่ความจำจากความเข้าใจ ฉะนั้นการเน้นย้ำซ้ำทวนจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการอ่านมาก ฉลาดมาก อ่านมากก็ยิ่งรู้มาก อ่านมากก็ยิ่งเก่งมาก การเขียนก็เช่นเดียวกันค่ะ เขียนมากก็ยิ่งเก่งมากค่ะ การนำสื่อการสอนเข้ามาใช้ประกอบการสอน ก็เป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นความสนใจไปพร้อมกับการเรียนรู้ให้กับนักเรียน นั่นคือการใช้เพลงและเกมเข้ามาในการเรียนการสอน ในวันนี้ครูอาร์ตจะนำเสนอเทคนิคการจัดการเรียนการสอนคำที่มักเขียนผิด โดยใช้เพลงและเกมค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคำที่มักเขียนผิดนะคะ ในหมวดของอาหารนะคะคำที่มักเขียนผิดยอดฮิตเลยนะคะ ก็คือคำว่า กล้วยบวชชี กล้วยบวชชี ซึ่งคำคำนี้จะสังเกตเห็นว่าตัวที่ผิดบ่อยมากที่สุดก็คือตัวสะกดที่เป็นชอช้างนะคะชอช้างคือตัวที่ถูกนะคะ ส่วนตัวที่ผิดชอบเขียนผิดบ่อยนักก็คือชอบจะเขียนเป็นดอเด็กนะคะคำต่อไปนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะว่าคำนี้หมวดอาหารคำต่อไปคำที่สองกวยจับ กวยจับ ส่วนใหญ่มักจะเขียนเป็นก๋วยจับ แต่คำที่ถูกต้องตามราชบัณฑิตยสถานนะคะ คือคำว่ากวยจับค่ะ คำที่3นะคะคำว่ากะเพราคำว่ากะเพราส่วนที่จะเขียนผิดกันบ่อยๆ ก็คือในส่วนของคำว่ากะนะคะ ชอบจะใส่รอเรือกัน ซึ่งไม่ถูกต้องนะคะ และนักเรียนจะต้องสังเกตนะคะว่าอย่างเช่นคำว่าเพรานะคะพอรอนะคะ พยัญชนะต้นของคำว่าเพรานะคะ ก็คือพอรอสระก็คือสระเอา นักเรียนจะต้องรู้พยัญชนะต้นสระและตัวสะกดนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าแกงบวชฟักทอง แกงบวชฟักทองคำที่นักเรียนจะชอบเขียนผิดเลยชอบใช้เป็นตัวชอช้างเป็นตัวสะกดนะคะแต่แท้ที่จริงแล้วคำที่เขียนที่ถูกต้องก็คือบวชที่ใช้ดอเด็กสะกดค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าแกงกะรีนะคะแกงกะรีนักเรียนส่วนใหญ่นี้เลยค่ะชอบใส่รอเรือเข้าไปในส่วนของคำว่ากระนะคะแต่ที่จริงแล้วคำที่ถูกต้องคือจะต้องไม่มีรอเรือนะคะจุดสังเกตนะคะเมนูอาหารยอดฮิตในชีวิตประจำวันนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญที่นักเรียนจะต้องใส่ใจแล้วก็ต้องสิ่งสำคัญก็คือว่าต้องรู้จักสังเกตคำนะคะ จากกิจกรรมการอ่านออกเสียงและการรู้จักสังเกตคำแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปจะเป็นกิจกรรมการเล่นเกมค่ะในชื่อเกมที่ว่า เกมอ่านออกบอกต่อค่ะ ค่ะเรามาลองสาธิตวิธีการเล่นเกมอ่านออกบอกต่อกันนะคะคำแรกสมมติว่านักเรียนได้คำว่าสับปะรดนะคะสับปะรดคนแรกก็จะยืนถือไว้ที่อกใช่ไหมคะแล้วก็บอกว่าสับปะรดสับปะรดนะคะต่อไปค่ะคนที่สองนะคะได้คำว่าซ่าริมนะคะคำว่าซ่าริมเขาก็จะอ่านคำของตัวเขาเองก่อนนะคะว่าซ่าริมนะคะแล้วก็อ่านย้อนทวนกลับไปที่คนแรกคือคำว่าสับปะรดนะคะแล้วก็ซ่าริมนะคะ คนที่สามค่ะได้คำนี้มาเลยนะคะคำว่ากล้วยบวชชีกล้วยบวชชีนะคะเขาก็จะมายืนต่อแถวเป็นคนที่3ค่ะและก็อ่านย้ำซ้ำทวนกลับไปที่สับปะรด ซ่าริม กล้วยบวชชี คนที่4จับได้บัตรคำที่ว่า พุทราค่ะ เขาอ่านคำของตนเอง มาต่อแถวเรียบร้อยด้วยความเร็วสูงเลยนะคะและย้อนกลับมาที่สับปะรด ซ่าริม กล้วยบวชชี พุทรา คนที่5ค่ะสมมุติว่าเป็นคนสุดท้าย ของทีมนี้นะคะเขาได้คำว่า ลำไยค่ะเขาก็จะเน้นย้ำซ้ำทวนกลับไปที่คนที่1นะคะคำที่1อ่านว่าสับปะรด ซ่าริม กล้วยบวชชี พุทราแล้วก็ดังๆเลยค่ะลำไยนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมการเล่นเกม อ่านออกบอกต่อแล้วนะคะ คุณครูก็สามารถที่จะดำเนินกิจกรรมการเขียนตามคำบอก โดยการนำคำที่เราเริ่มต้นตั้งแต่กิจกรรมที่ 1 คือการอ่านออกเสียงและสังเกตคำนำมาสู่การคำที่จะมาใช้การเล่นเกม เอาไปสู่การเขียนตามคำบอก การเน้นย้ำซ้ำทวนแบบนี้ ก็จะทำให้นักเรียนเกิดความคล่องและก็ความชำนาญค่ะ หากทำเช่นนี้นะคะ เด็กๆของเราก็จะสามารถที่จะพัฒนาความสามารถด้านการอ่านเขียนสะกดคำได้อย่างถูกต้องแน่นอนค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ อ่านเขียนมาก ฉลาดมาก อ่านเขียนมาก ยิ่งรู้มาก อ่านเขียนมากก็ยิ่งเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ